นี่ครับเขาก็เอา แผ่นกระเบื้องมาวางไว้แล้วนะครับผมเพื่อที่จะปูแผ่นกระเบื้องลงไปนะครับ นี่ เทเทพื้นปูนเสร็จแล้วนะครับผม เอาทรายเอาอะไรมาวางแล้วนะครับเพื่อเตรียมเพื่อที่จะติดตั้งกระเบื้อง เดินทางเท้าเข้าไปนะครับ นี่นะครับน้ำพุนะครับผม เปิดทุกวันนะครับน้ำพุหน้า หน้าสวนลุมพินี สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่แยกศาลาแดงนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม เป็นสะพานรถยนต์นะครับ แต่ก็ข้างหน้าจะเป็นสวน สวนสาธารณะนะครับผม ไปเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับผมนั่นก็คือ สวนลุมพินีนะครับไปดูการเปลี่ยนแปลงนะครับผมตอนนี้เป็นมีการปรับปรุงนะครับ ลานนาของสวนนะครับผม นี่นะครับวิวของ มุมสูงนะครับของกรุงเทพมหานครอีกจุดหนึ่งนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม นี่ครับ นี่คือด้านหน้านะครับผมที่เขาปรับปรุงนะครับ ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับของสวนลุมพินีนะครับผม ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับนี่ครับผม ปรับปรุงอย่างสวยงามนะครับ ตอนนี้เขากำลัง เดินพวกแบบท่อน้ำนะครับผมแล้วก็ เทพื้นปูนเพื่อที่จะบาง แผ่นกระเบื้องนะครับลงไปนะครับผม นี่ครับ นี่คือลานอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับ หน้าสวนลุมพินีนะครับตรงแยกศาลาแดงเลยนะครับผม จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของกรุงเทพมหานครอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีมาแล้วนะครับ นานมากนะครับผม สวนสาธารณะลุมพินีก็มีมา ร้อยปีนะครับร้อยปีเต็มเลยแล้วนะครับผม สวยงามนะครับการปรับปรุงก็ถือว่า ปรับปรุงอย่างรวดเร็วนะครับ ครับข้างหน้าเขาก็จะเดินท่อ ผ่าท่อนะครับเดินเดินท่อน้ำใหม่นะครับผม นี่ครับ ล่าสุดนะครับเขาก็ทำทางเดิน ชั่วคราวนะครับให้นักท่องเที่ยวให้ผู้คนได้เข้ามาในสวนนะครับ นี่คือทางเดินชั่วคราวนะครับ ทางเดินนี้ก็ เชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที เลยนะครับผมนะ สถานีสีลมนะครับประตูที่หนึ่ง นี่ครับเชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที เลยนะครับผม
แต่ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่า
นี่ครับ เชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที สีลมประตูที่หนึ่งนะครับผม มาเรามาดูกันมุมนี้นะครับว่าเขาทำกันไปถึงไหนแล้วนะครับผม ก็จะมีเอ่อ มีการเทพื้นปูนนะครับเหมือนเหมือนเหมือนที่เขาทำเอ่อ ทางเดินทางเท้าเลยทุกคนนะเทพื้นปูนก่อนนะครับผมแล้วก็เอากระเบื้องมาแปะอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแข็งแรงนะครับผม นะครับ ข้างหน้าก็เทพื้นปูนเสร็จแล้วนะครับนี่ มาถึงตรงนี้เลยนะครับผมบางจุดก็ยังเทไม่เสร็จนะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับสำหรับ หน้าสวนลุมพินีนะครับผมที่เขาปรับปรุง ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับ นะครับข้างหน้าก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับผม เห็นตึกใหญ่นั้นไหมทุกคนตึกใหญ่นั่นคือ โรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์นะครับผมราชลบี โรงพยาบาลจุฬา นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับผม ทำทำเสร็จนี่น่าจะแบบสวยงามอลังการเลยนะครับ แล้วก็หน้าสวนนะครับผมจะมีน้ำพุนะครับ ตอนนี้น้ำพุเขาก็เปิดทุกวันเลยครับผมแต่ก่อนศูนย์มาไทยหลายปีแล้วยังไม่เห็นน้ำพุเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเปิด ทุกวันเลยนะครับผมไม่ถ้าเรามาเนี่ยเราก็จะเห็นเขาเปิดน้ำพุเลย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโครงการของดุสิตพาร์คนะครับผมดุสิตแบงคอก ก็จะเป็นตึกสไตล์แบบ พื้นที่สีเขียวนะครับ เป็นตึกที่มีสวนนะครับผมเกี่ยวกับพื้นที่สีเขียวเลยนะครับผมไปเราไปดูอีก ด้านหนึ่งนะครับน่าจะเป็นด้านหน้านะครับผมตรง สี่แยกศาลาแดงนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นถนนพระรามที่สี่นะครับ นี่ครับโครงการแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับผมอนาคตก็น่าจะมีทางเชื่อม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเชื่อมข้างบนไหมหรือว่าเชื่อมข้างล่าง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับก็ยังอยู่ใน ช่วงปรับปรุงเนาะทุกคนก็จะเดินลำบากหน่อยนิดนึง นะครับ นี่ครับเขาก็เอา แผ่นกระเบื้องมาวางไว้แล้วนะครับผมเพื่อที่จะปูแผ่นกระเบื้องลงไปนะครับ นี่ เทเทพื้นปูนเสร็จแล้วนะครับผม เอาทรายเอาอะไรมาวางแล้วนะครับ เพื่อเตรียมเพื่อที่จะติดตั้งกระเบื้อง ทางเดินทางเท้าเข้าไปนะครับ แต่เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ากระเบื้องจะเป็นสีอะไรนะครับผม นี่ครับ มีต้นไม้นะครับ ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับผม ฝนก็ตกนะครับช่วงนี้น้ำขังเลย ครับ ก็จะมีเสาไฟนะครับ ที่เป็นโคมไฟสวยงามนะครับ ครับ แยกศาลาแดง สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม สวยงามครับแถวนี้ ไร้สายไฟนะครับ ไม่มีสายไฟระยงระยางเลยทุกคน นี่นะครับ มีน้ำพุนะครับ หน้าสวนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกศาลาแดงเลยนะครับผม สี่แยกศาลาแดงนะครับ สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เล่นสงกรานต์กันอย่างเมามันนะครับ นี่เลย จุดนี้เป็นจุดหน้าสวน นะครับ อนุสาวรีย์ ของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับผม ว้าว สวยงามครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งนะครับ ว่า ปูกระเบื้องเสร็จแล้วจะ ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ สีสันของกระเบื้องนะครับผม ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับ น้ำขัง นี่นะครับ น้ำพุนะครับผม เปิดทุกวันนะครับ น้ำพุหน้า หน้าสวนลุมพินี ไปเดี๋ยวศูนย์ก็จะเดินไปอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ ทางเดินทางเท้าก็ สวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม มีไฟส่องสว่างอย่างทั่วถึงนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นใจกลางเมืองเลยทุกคนนะ ตอนนี้ศูนย์ก็จะเดินมุ่งหน้าไปยัง เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ตามทางเดินทางเท้าถนนราชดำรินะครับ คือถนนราชดำรินี้ไม่มีสายไฟระลงระยงระยางอะไรทุกคนนะ เห็นแต่เส้นเดียวทุกคนเห็นไหมข้างบน <laughs> มีอยู่เส้นหนึ่ง นะครับ นะครับแล้วก็จุดนี้นะครับผม ก็เทพื้นปูนเสร็จแล้วนะครับเตรียม เตรียมบางกระเบื้องเลยทุกคน เตรียมบางแผ่นกระเบื้องอย่างเดียวนะครับผม ครับมาดูมุมนี้นะครับสวยมาก เอาละทุกคนก็เป็นบาสำหรับปีนี้ศูนย์กับพาทุกคนมาชมบรรยากาศล่าสุดนะครับมาอัปเดตภาพบรรยากาศหน้าสวนลุมพินีนะครับผม หน้าสวนแล้วก็ข้างในสวนเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เน้นคลิปนี้เน้นหน้าสวนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับล่าสุดก็ เขาได้ เทพื้นปูนนะครับผมนะเตรียมเพื่อที่จะ บางพื้นคอนกรีตแต่ว่าติดตั้ง ติดตั้งกระเบื้องนะครับผมไม่ใช่พื้นคอนกรีตคือพื้นนี่คือพื้นคอนกรีตแล้วนะครับผม เป็นพื้นปูนธรรมดานั่นนะครับผม แล้วก็แปะกระเบื้องเข้าไปอีก อ่า step หนึ่งหรือว่าอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความแข็งแรงนะครับผม นี่ครับ เอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีครับ